ของให้แม่บ้างละน้องลี่ถือทุเรียนนี่แหละโอ้เริ่มเละละน้องลี่ถือทุเรียนนี่แหละแล้วกะ เข้าไปย่างเข้าไป เพิ่นก็ถามว่า หนูท้องเหรอว่าจะ <laughs> หนูท้องเหรอน้องลี่ก็ว่าบ่ สบายดีสบายดีสวัสดี PFC เบิดทุกคนเด้อสวัสดีกันยามเช้าทุกคน ตอนนี้ก็คือ9:30แล้วเนาะน้องลีกำลังสิพาแม่ไปโลตัสไปลีโลตัสได้จักหน่อยซื้อของฝากไปต้อนหลานกับเอื้อยแล้วกะสิกลับลาวตอนบ่ายโมงเนาะทุกคนเนาะกะมาเบิ่งกันว่าน้องลี่สิซื้ออีหยังแดไปต้อนเอื้อยทุกคนกะบ่ฮู้ว่าสิซื้ออีหยังเลยเด้อเนาะแต่ที่แน่ๆที่สิซื้อหั้นก็น่าจะมี KFC นำเพราะว่าหลานกับเอื้อยอยู่บ้านท่านเพิ่นยังบ่เคยกินจักเทื่อสินะทุกคนน้องลี่ก็เลยสิซื้อไปฝากเพิ่นเนาะตอนนี้ก็คือยังอยู่โรงแรมอยู่ทุกคนกำลังสิเก็บเครื่องเก็บของเนาะอัน มี FC ถามน้องลี่มาน้องลี่ก็สิมาตอบให้ก็บ่ได้ถามดอกน้องลี่เคยเฮ็ดคลิปบอกว่าถ้า มาเที่ยวนี่นะถ้าอันใดดีๆก็สิเก็บไว้แล้วก็เอาไปบอกต่อแต่ถ้าว่าอันใดที่ บ่ดีก็สิ บ่ใส่ใจสินะเนาะแต่ว่า FC บอกว่าอันเรื่องบ่ดีก็บอกได้ว่าซั่นเพราะว่าสิได้เอามาปรับปรุงเนาะก็คือทุกคนเมื่อวานนี้เนาะ ลีสิเล่าให้ฟังก่อนที่สิไปโลตัสทุกคนเพราะว่าย้านลืม เมื่อวานนี้มากับแม่กะโอ้เจอเรื่องอีหยังหมดเลยทุกคนมายุมะยะปะปนกันไปเนาะเมื่อวานนี้นะทุกคนก็คือตั้งแต่เริ่มมาอยู่ด้านเลยทุกคนก็คือมีผู้หญิงผู้หนึงเนาะน่าจะเป็นคนลาวนี่แหละขี่รถอันจากด้านลาวมาด้านไทยนำกันทุกคนละเพิ่นท่านอัน ผู้รถขี่รถจากด้านลาวมาด้านไทยเพิ่นสิให้เอากระเป๋าขึ้นไปรถนำเนาะทุกคนเนาะแล้วบัดทีนี้ผู้หญิงผู้นั้นเพิ่นพัดอันค่อนข้าง ตุยในหนึ่งนะทุกคนเนาะแล้วทีนี้เพิ่นเว้าให้น้องลี่ว่าเอากระเป๋าไปไว้แบบกลางทางเฮ็ดหยังเนาะทุกคนอันนี้ก็น้องลี่ก็บ่ฮู้ดอกว่าเพิ่นบ่ฮู้บอกว่าโชเฟอร์หั่นเป็นผู้เอาอันเป็นผู้บอกเอากระเป๋าไปไว้บ่อนนั้นเนาะเพราะว่าแต่ละคนถ้าหากเอากระเป๋าลากมาก็คือจะเอาไปไว้บ่อนนั้นแต่ว่าน้องลี่ก็บ่ได้ตอบหยังดอกเนาะเพราะว่าคิดว่ามันไร้สาระ ต่อมาบัดนี้ มาเจออันข้ามด้านมาแล้วแล้วมาเจออัน มาหาตุกตุกแบบนี้นะตุกตุกผู้นั้นกะเพิ่นก็คือแบบฟ้าวเทฟ้าวอ่ะทุกคนน้องลี่บอกว่าน้องลี่บ่ไปถ้าจีทาหลายๆคนแล้วจึงไปหั้นนะเนาะเพราะน้องลี่ฟ้าวตอนนั้นกะทุ่มกว่าแล้วมาเกือบบ่ทันงานเนาะทุกคนเนาะเกือบบ่ถ่ายบ่ทัน เนาะแล้วเพิ่นก็พาซิ่งแท้ซิ่งว่าทุกคนจนแบบบ่เคยอัน ขี่ตุกตุกยึดใส่ไวซ้ำหันมาก่อนแล้วสินะเนาะทุกคนเนาะก็คือเพิ่นก็เฮ็ดฟึดฟัดฟึดฟัดนั่นแหละเนาะน้องลี่ก็ย้านพาแม่มาดิย้านแม่ตกรถกระปานนั่น แล้ววันนี้หลังจากที่มาเช็คเอาเข้าโรงแรมแล้วน้องลี่ก็ต่อตุกตุกจากโรงแรมนี้ไปอัน งานเนาะ ตุกๆพวกนี้ก็โอเคอยู่เนาะทุกคนเนาะก็โอเคอยู่แล้ววันนี้ไปงานแล้วก็ไปซื้อลูกชิ้นทุกคนไปซื้อลูกชิ้นก็เจออันพ่อค้าเวียงทุกคน ก็บ่ฮู้ว่าเพิ่น ก็เป็นกับทุกคนเด้อเนาะน่าจะเป็นย้อนนิสัยส่วนตัวบ่ทุกคนลูกค้าหลายแท้หลายว่าเนาะ ร้านอื่นก็คือดีเบิดเลยทุกคนแต่ว่าร้านนี้น้องลี่ไปซื้อลูกชิ้นหัน บ่ค่อยอันนั้นปานใดเนาะเพิ่นลูกค้าหันท้าผู้ใดก็จนมองตาขวางเลยนะทุกคนถามหยังก็บ่ตอบเนาะน้องลี่ก็บ่เคยเห็นแบบนี้จักเทื่อหากก็สิเห็นเมื่อคืนนี้ แล้ววันนี้ก็จ้างหลังจากแล้วงานบัดนี้จ้างตุกๆจากงานมาหาโรงแรมนี้80 บาท70 บาททุกคนเพิ่นพัดเมาบัดนี้นะ พอเจอตุกๆเมาทุกคนแต่ว่าเพิ่นเว้าดีลมดีทุกอย่างเลยเสียดีแต่เพิ่นเมาทุกคน แล้ววันนี้เพิ่นกะน้องลี่บอกขึ้นจอดอยู่หน้าเซเว่นอยู่โลตัสทุกคนเนาะกะขึ้น ไปซื้อของอยู่เซเว่นแล้วก็ย่างพาแม่ย่างมาเข้ามาในซอย พัดอันมาเจอคนเดินตามเนาะลูกเนาะแม่เนาะ
อืม
เจอคนอันแบบ บ่แม่นคนปกติหานะทุกคนเนาะเพิ่นเป็นคนที่แบบ น่าจะเมายาบ่หรือว่าอีหยังสักอย่างแหละจ้อยๆแล้วก็แต่งตัวบ่ได้คือคนปกติหั่นน่ะ แล้วบ่อนซอยที่เขามาโรงแรมนี่พัดมืดทุกคน โอ้ยานแฮยานว่าตอนนั้นน่ะเนาะแม่เนาะ
อืม
เพิ่นย่างมาหาเฮาจนจำโรงแรมเลยทุกคนดีแต่หน้าโรงแรมมันมีรปภยามแล้วเพิ่นจึงแบบย่างไปทางอื่น เพราะยานแฮยานว่าตอนนั้นน่ะน้องลี่กะพายกระเป๋านี่แม่ก็มีกระเป๋าสินะเนาะ โอ้อันนี้คือถือว่ามาสุดนี้นี่ค่อนข้างเจอเรื่องแปลกๆหลายทุกคนเนาะ ตั้งแต่น้องลี่มานี่ก็บ่เคยเจอมีแต่เรื่องเทื่อนี้แหละที่แบบเจออหย่างที่แบบเป็นแบบนี้หลายเนาะทุกคนเนาะก็ประมาณนี้แหละเรื่องที่เจอเนาะทุกคนเนาะโอเคปะเดี๋ยวเราไปเลาะโลตัสกันทุกคน จังได๋ก็ PFC ก็ เบิ่งคลิปนี้แล้วก็บ่ต้องดราม่าเด้อเนาะเพราะว่าคลิปนี้ก็คือเป็นสิ่งที่น้องลี่เจอมากับตัวเองเนาะ ไปเที่ยวโลตัสกันแล้วก็เมื่อ
ก็หัวแม่จนว่ายุ่งหมดแล้ว
อันนั้นทุกคน
อืมครับคนละ
แม่บางนะเป็นไอแท้ว่ะ
แม่นเดี๋ยวบัดนี้ค่อยมาคองทีนี้ สิเฮ็ดกระเป๋าได้บัดนี้
ไปออกไปก่อน ไปทุกคนไปเลาะโลตัสกัน แถวนี้ก็มีร้านอาหารตอนเช้า ซื้อ
คือแบบ
ซื้อแล้วไหม
เลยตัวแม่กัน
อันนี้ใบเดียวเนาะ
สองใบ
ส่งใบ นี่ใบเดียวเอาตัวใบเดียวหั่นก็ได้
อืม ใช่เล็กนะ ตัวนี้ที่เล็กนะ90บ่มีเนาะ
ฮะ
90บ่มีเนาะตัวท้ายนี่
ท้าย90
อืมอันนี้เนาะ แล้วก็ อืม
หลังจากที่เอากระเป๋าไปฝากแล้วก็มาเลาะเบิ้งเครื่องให้หลานทุกคน ใบนี่ก็คือใบซื้อเครื่องให้หลานแล้วได้ปะนี่ ให้จะตัวงามตัว250เนาะ
อืม
ซื้อให้เจยนะ
อืมตัวนี้ค่ะ
มาเลาะเบิ้งอีกก่อน มีแต่ตัวงามๆ เครื่องผู้หญิงงามงามเนาะ
อืม นี่หมดนี้ก็ค่ะ อันนี้แหละแผลอ่อนๆ
ไปเลาะเบิ่งอีกจะสิเอาไอ้เด้อมันอยู่ก็เอา โอ้คักขนาดทุกคนมึงไหม
อืม
มันจะตัวงามๆทีเด้อ
อันนี้มันอยู่ค่ะ แนวนี้
อันนี้ใหญ่โพด
รุ่นนี้ว่ะ รุ่นนี้เนาะ
ซื้อเครื่องให้มันอยู่อันนี้ก็ยักษ์ใหญ่รุ่นบ่อน พอมันอยู่ฝากซื้อ นี่เอาแนวนี้ดิ
อืม
เบิ่งเอาออกมาเบิ่ง
อืม
ใหญ่ปะ
คัก
ยักษ์ใหญ่อยู่
บ่ใหญ่ทำไม
มันสินุ่งบ่ล่ะ
เสื้อนี่สนุกนะ ทรงมัก
ไอ้นี่300นี่งามได้นี่ ให้เมย
อืม เมื่อยเนาะ
อืม
ที่บอกอืม
เลาะเบิ่ง
นี่บอก เมื่อยนะ
มันมีหลายเด้ด้านนั้นก็มี
เลาะเบิ่งขึ้นงามแล้วค่ะ
เลาะเบิ่ง
อืมเจยน่ะ
แม่มันบ่นุ่งเหอะหานุ่งหาซื้อไปซื้อแล้วก็ซื้อแนวนี้แหละมันฮ้อน
เนาะ
ที่เดินได้เดินได้ละเลาะมาประมาณ ครึ่งชั่วโมงแล้วเนาะ
ได้แต่เครื่องหลาน
ป้าติโตอันนี้ได้แต่เครื่องหลาน
อืม
อันนั้นเครื่องผู้เด้ออันนี้เครื่องกิ้งเหมย
กิ้งเหมย เครื่องมายูอันนี้เครื่องแมนยู
พอเพิ่นฝากซื้อ
ญาติมัน เครื่องแมนยู
อันนี้ก็เครื่องน้องเจยเฮาอันนี้ น้องเจยก็คือวันไม่เด้อทุกคนเด้อเนาะแล้วก็แม่บางได้เครื่องเอาเป็นว่าถ้าเครื่องได้อีหยังเดแล้วถ้าไปเบิ่งอยู่ลาวพุ่นทุกคนเนาะ
อืม
ตอนนี้ก็
ยังบ่ทันได้ครบเบิ่งเครื่องแม่นี่ งามบ่เครื่องแม่นี่ก็คือว่างามแท้เป็นนำลูกสาวเลือกก็บ่
200ทุกคน
<laughs> ขึ้นละร้อยนั่นก็งาม
งาม
แพงเลยค่ะ แต่อันนี้นุ่งเย็นดี
ลากะน้องลี่มาซื้อ KFC เซต199ทุกคนจะเอาเมื่อฝากคนทางบ้านเนาะเพราะว่าอยู่ลาวบ่มีอันเพิ่นบ่เคยกิน KFC ก็เลยสิซื้อไปฝาก ตอนนี้ก็คืออยู่ห้าง KFC ทุกคน ยังรอทาอยู่ ทุกคนตอนนี้ ซื้อเรียบร้อยแล้ว ได้ KFC ไปฝากครอบครัวแล้วก็ได้ของฝากจากฝั่งไทยไปทุเรียนทุกคน พี่เอเอาให้เนาะ
อืม
พี่เอเอาให้ไปฝาก คนทางบ้าน ไปบลอเบิ้งเครื่องวะลาทุกคนตอนนี้เงินของลุงลี่ก็ไม่บาง
<laughs>
<laughs> ก่อนว่าที่กลับไหวเนี่ยตอนนี้หักฮอด11 โมงนี่บ่เนาะ
เออ
อันลุงลี่เหลือ100แม่บางเหลือ200ที่ให้แม่บางออกค่ารถจากนี้ไปด้าน แล้วก็ที่ซื้อ ออกจากด้านไปด้านลาวอีกได้นี่
อืม
เนาะก็เลยว่าที่พากันกลับซะน้องลี่มีเวียกอยู่เวียงจันทน์เลยทุกคน เบิ่งไปเลาะเบิ่งนมไป เลาะเบิ่งนมเด็กน้อยก่อนเอื้อยฝากมาทุกคนเลาะเบิ่งนมให้เจยจักน้อยก่อน เงินเหลือ300ยังว่าเอ็ดยากสะยากปั้นสาเขียวอีกเลยนี่
อืม
น้องลี่ยังยากปั้นสาเขียวอีก
ท้องนี่คือว่าปั่นป่วนค่ะ
อยากเข้าห้องน้ำอีกเหรอวะ
บ่ คือว่าคนแลบแลบอยู่ท้อง
เอื้อยฝากซื้อน้ำยาปะพานุ่มทุกคน แต่ว่าเงินบ่พอแล้ว เงินไม่เหลือแล้ว โซนนี้เราบ่น้ำยาปะพนุ่มนะ โอ้ไปด้านนั้นสักคนหลายเพิ่นจัดเครื่องอยู่ เฮามาเช้าคนยังบ่หลายปานใดทุกคน โอ้ลดราคาหลายเนาะบ่เลาะเบิ่งว่าแม่
เลาะก็เลาะบ่เลาะแล้วก็นั่นแต่ลาวก็ยังมีเรียก คนหลายเมื่อวานนี้ไปซ่าอยู่เป็นชั่วโมง
แม่บางย่านคนหลายอยู่ด้านอีกแล้วซีซาอยู่หันอีกเนาะ หลังจากที่เลาะมาแล้วนะน้องลี่อยากกินปั้นสาเขียวทุกคนพาแม่บางมากินปั้นสาเขียวแล้วกะ สิหาการออกเมือเนาะไปย่างไปพูน เหลือเงิน300ก็ยังอยากกินปั้นสาเขียวเซ้ย มาเบิ่งกันเฮาสิตกรถบ่ทุกคน ไปเอาอันกระเป๋าก้อนมานี้ไป เอากระเป๋าแล้วก็ออกเมือ มายุมาญะได้แบบนี้ตอนเมือนะ คักบ่ แม่บางใจแท้ยังบ่อยากเมือ <laughs> เพิ่นอยากอยู่อีกมือนึงทุกคน อยากอยู่อีกมือนึงจึงเมือว่าซั่นแต่ว่าน้องลี่มีเวียกอยู่เวียงจันทน์ ต้องได้เมือ ไปย่างบ่ต้องเหี่ยงกันรถใหญ่มา โอ้รถเวียงจันทน์มาหลายได้นี่เนาะโอ้อัน พี่แอเพิ่นบ่ได้ขายทุเรียนอยู่นาฮะละเนาะ เพิ่นไปขายอยู่ไหนพุ่นเลยทุกคน ผู้ใดอยากอุดหนุนทุเรียนแซ่บๆกะไปอุดหนุนได้อยู่ที่นาวัดสันทุกคน เนาะ แม่ อันพิกกี้บี้แบรนด์คนลาวได้ค่ะนะ
เออ
เพื่อนเอามาขายอยู่ไทยตอนนี้การเริ่มมีหลายสาขาแล้วทุกคนน้องลี่สังเกตเห็น
รอบครับ
ไปอัน คิวรถ
ครับสองคน
เท่าไหร่
คนละ50 บาทครับ
รถได้บ่
มันไปราคานี่นะครับ
สองคน90ได้บ่ล่ะ
โอ้ยอย่าไปต่อมัน10 บาทนะโว้ย
อ่านละรถจากอ่านด้านไทยไปด้านลาวคนละจักบาท
คนละ30 บาทครับ
อ๋อ โอเคเดี๋ยวไปเอากระเป๋าก่อน
ออกมาเลย
แม่อยู่นี่ท่าก็ได้เด้อ เดี๋ยวไปเอากระเป๋าก่อน ไปรถมาละ ไประวังรถ
ได้ครับปีวันนี้ก็ยังไม่ได้อยู่ท่านความที่ดีใจแล้วก็ได้
เอาแม่เอากระเป๋านอนลงเด้ เอากระเป๋านอนลงเด้
200
บุดเดียวเด้อ บุดเดียวเด้อ
โทษตัว
ไป
บ่ต้องขึ้นมาแล้วเดี๋ยวผมจะหาอะไร
โอ้มาไทยเธอเด้อต้องได้มีของซ้อนในทุกคน คันมาไทยเธอเด้อกลับเมื่อบ่มีของตอนแล้วบ่มีผู้เด้อดีใจ เมื่อก็เลย
ตัวเองตัวเองตัวเอง จะมาเอาเพื่อนไปแม่เพื่อนฮ้อนนั่นนี่นะ
จากนี้ไปคิวรถทุกคน
อันน่ะเขาว่าจะเอาอันนั้นให้เราเว้าบ่ม่วนคนนะ
โอ้บ่ม่วน
เขาเลยบอกว่าให้เจ้าเขาค่อยเว้าคือกันแล้ว
เพราะว่า
เขาว่าบ่คำง่ายดอก
ฮอดร้อยว่าค่ารถว่าฮอด500ว่าค่ารถของสัตว์ปาดโอ้
<laughs>
ผมว่าเอาซื้ออยู่เช้าเนี่ย
อืม
คันไปผู้เดียวมันแพงดิยายเที่ยวถามโมคือ50 บาท โอ้ คือฮอด500ว่าค่ารถอีก ไปเมื่อละ500ซั่น ผมก็ว่าโอ้บ่ไปดอกนั่นแล้ว
อืม เราหลายโทษเนาะ
เออว่าคือว่าดูถูกมาโคตรนะ
KFC ตอนแรงพุ่นเด้ซัวซิฮอดเฮือนนี้นะ
เท่านั้นเท่านี้ไปบ่ เออคัน50 บาทก็พาไปพ่อโป้ก็ว่าอยู่เนาะ
อืม
มันก็ชี้แจงให้ฟังอยู่ เขาสิไปทางไหนล่ะบัดนี้ มันทางเราไว้ที่
อันนี้เพิ่นฮอดกลางทางว่ะ
แค่นี้บ่นี่รับรถฝากเนอะ
โอ้
ใส่มีหยังบ่นี่
มีแนวฮดลงไปหั่นติ
มาลากรถ
เพิ่นทำความสะอาดทาง
พูดได้ว่า
มาน้อยมือพดเนาะ
อ่า
มันก็42แล้วคือมื้อเช้าดี
เออ ขึ้นอีกแล้วเนาะ ขึ้นตลอด
แม่นคือเบิ่งน้ำมันก็ได้ นั่นเกี่ยวกับไอ้นั่นนั่นตีกันอย่างนั้นสิครั้งคือดีกันนะมั้ง
อืม
ทั้งที่คือดีกัน โอ้
ข้างสูงแล้ว เมื่อคืนนี้เพิ่นจัดงานอยู่พุ่นน่ะ แถวพุ่น
นี่เป็นฟาลงกะตี
ทุกคนตอนนี้น้องลี่กับแม่มาฮอดลาวแล้วเด้อมานั่งกินข้าวอยู่หน้าคิวรถก่อนแล้วจึงสิพากันเมื่อทุกคนน้องลี่สั่งข้าวเปียกแม่บางสั่งเฝอสิเอาทุเรียนมาซิมแด่จักหน่อยเพราะว่าอดใจบ่ได้ละทุกคน
อืม
เดี๋ยวสิมาเล่าอันเดอให้ PFC ฟัง เรื่องราวน่าฮักน่าฮัก <laughs> ที่ตม.ไทยทวงน้องลี่เมื่อกี้นี่ อีแม่แกทุเรียนมาแล้วสิเล่าให้ฟัง ทุกคน เมื่อกี้นี้เนาะน้องลี่คิดว่าอัน น้องหัวล้านเถอะ น้องลี่คิดว่าอันสิมีปัญหาสะดอกข้ามตมมามื้อนี้นะเพราะว่าอันบ่มีอัน ที่เฮาก๊อปพาสปอร์ตหั้นนะเนาะ
ตัวน้อยนี่จ้ะ
ละอัน ย่างเข้ามาแล้วน้องลี่หันเอาถือของ ให้แม่บาง
โอ้ตัวน้อย
ถือของให้แม่บาง ละอัน เอาใส่ลวงนี่ถือของให้แม่บางละน้องลี่ถือทุเรียนนี่แหละโอ้เริ่มเละละน้องลี่ถือทุเรียนนี่แหละแล้วกะ เข้าไปย่างเข้าไปเพิ่นก็ถามว่าหนูท้องเหรอว่าจะ
<laughs>
<laughs> หนูท้องเหรอน้องลี่ก็ว่าบ่ อ๋อนึกว่าท้องถ้าท้องอย่ากินทุเรียนนะอันตรายว่าสั่นน้องลี่ก็ว่ายัง บ่ได้ท้องยังบ่ทันแต่งงานขอโทษครับใส่ชุดแบบนี้นึกว่าท้องว่าสั่นทุกคน
แท็กซี่
อันนุ่งชุดแบบนี้ก็คือคนท้องเทว่าแม่
แท็กซี่
คือว่า
ธรรมดา
ธรรมดาอันความจริงฮะมันเป็นชุดอันถ้าใส่คลุมอันนี้มันก็คือทุกคนคันบ่ใส่อันนี้แล้วมันแบบโซบ้าน้องลี่ก็เลยใส่เนาะ คนอื่นนุ่งแล้วอันน่าฮัก ตัวเองนุ่งแล้วคือคนถือผ้า
ไข่ยังไม่เปิดเพิ่นก็เหม็นบ่
เอาไปกินอยู่เหือนเนาะ
ชิมหน่อยนึงคันได้เปิด
โอ้อันนั้นละทุกคนเริ่มเละแล้วตัวนี้
เออเอามากินหน่อยนึงซะ ตัวเดียวก็คือกันแล้วมันฮ้อนพุ่นเด้
หอบมาแต่ไทยพุ่นนะทุกคน แล้วมาธุระอยู่เวียงจันทน์นี่อีก หอบไปหอบมาขึ้นรถเพิ่นพัดบ่ให้เอาขึ้น ตม.เพิ่นเป็นห่วงว่าซั่นย้านน้องลี่ท้องละอัน สิกินทุเรียน กินได้แต่ว่ากินน้อยเนาะ กินหลายมันอันตรายมันร้อน แต่คนบ่ท้องนี่กินกันอย่างอันนั้น ซิมคนละครึ่งเด้อ
อืม
กำลังสร้างเฝอ เฝอกำลังสิมาจักหน่อย
เละเลยเลยลี่
กินเลยไหมเจ้ากินเลยเบิ่งหาซิมหน่อยนึง โอ
ได้เข้ามาก้ลับนี่นะ
ในบางว่าสิกินข้าวกับ
<laughs> อืมแซ่บขนาดนี้
แซ่บอ่ะ นี่ทุกคน มันฮ้อนโพดเราต้องได้ไปแช่ตู้เย็นจักหน้อย
อืม
เนาะ
ยังเบา เปิดสักอย่าง
กินแล้วฮ้อนไหนจะไปกินยาซะบ่
อืม โอเคทุกคนเดี๋ยวคลิปนี้น้องลีกับเมย์สิขอตัวลาไปก่อนเด้อเนาะเดี๋ยวไปเจอกันอยู่เฮือนคลิปถัดไปทุกคนเอาของฝากไปฝากครอบครัวสิเพิ่นสิคิดเด้อฝากเอื้อยหั่นแหละเนาะทุกคนเนาะ มันอยู่กับไปโรงเรียน โอเคเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย